สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับน้องไข่ดาวอีกแล้วเนาะวันนี้น้องไข่ดาวมากันที่เว็บนี้เลย Luckyniki นะคะ ผู้หญิงผมชมพูคนนี้นะคะจำง่ายนิดเดียวเนาะ <laughs> จำง่ายนิดเดียวด้วยนะ โอเคค่ะหากใครสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามได้เลยเนอะเดี๋ยววันนี้น้องไข่ดาวจะพาผู้ชมไปเล่นเกมอะไรในค่ายไหนก็ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องไข่ดาวเข้ามาในเกมเหมืองเพชรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวช่วยกันก่อนนะ นี่ รายจ่ายต่างๆค่ะทุกคนตามนี้เลยนะคะ ทุกคน รายจ่ายทั้งหมดอยู่ที่แสนฝ่าเลยนะสุดยอด โอเค scatter ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในเกมเนาะวันนี้ทุน 2,000 นะคะ เดี๋ยวเราขอ bet ไปสัก 50 บาทเลยแล้วกันค่ะทุกคนมาลุยกันเลย ถือว่า bet เยอะนะคะ น้องไข่ดาวว่า bet 50อะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมีลุ้นนะ bet เยอะได้เยอะ <laughs> ตะกะไหนเนี่ย อู้ เฮ้ย แต่ว่า เฮ้ย พันกว่าแล้วนะเนี่ย กำไร800อ่ะ โอ้ เลิกได้นะเนี่ยทุกคน เฮ้ย เอาไวมาก เฮ้ย เดี๋ยวนี้เราเป็นเจ้าแม่ลงเกลือนะ หรือว่าเราจะหยุดเลยดีได้กำไรแล้วเนี่ย ออกไปอีกสักหน่อยแล้วกันนะคะทุกคน เลข9มาลูก โอ้ไม่ขยับเลข9มาให้หน่อยอ่ะ เพชร รี เลข10เสียดายเนอะ ขอกำไรสักพันได้ไหมมา อีก300เนี่ย200เอ้ยใกล้ยัง เหลืออีก200 เฮ้ย อะไรอ่ะทุกคน อ๋อ น่าจะเป็น scatter นะคะ มา4อันขึ้นไปเนาะ โอ้โห scatter เข้า4อันนี้ก็ยากอยู่นะคะทุกคน เฮ้ย 720 บอกเลยว่าน้องไข่ดาวเลิกแล้วค่ะทุกคน เลิกเลยนะคะ เป็นอย่างเงี้ย 3,200 แล้วนะ กำไรพันฝ่าแล้วนะคะ โอ้โห ได้กำไรแล้วขอรีบบินก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เกลือมากแม่ <laughs> โอเคค่ะ หากใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องไข่ดาวด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ